กากากา
พูดดิเฮ้ย
สวัสดีค่ะมาพบกับไก่นะคะ แล้วก็น้องคนเล็กสุดเลย อ้าวใครเนี่ย ใครเนี่ย
ใคร
ใครนะใครเนี่ย
ใครวะ
ใครอ่ะ
ใครเนี่ยไม่ได้ใคร
ช่างเฮอะแนะนำตัวเร็วๆเฮ้
เฮ้ยเดี๋ยวทำหน้าอุบาทไปนะครับ แกแดงช่วยเราด้วย
ผมคือแกะแดงจาก channel ชิปสลีฟครับหรือคุณไม้นั่นเองฮะเดี๋ยวอันนี้มาจากไหน
นี่มันใครวะ
ฉันชื่อโคมาเอดะนากิโตะครับ
ไม่เชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้
ตรงกลาง
ถึงจะ
ตาแดงมันจ้องนมใหญ่เลยเว้ยสูยืมแม่ง
ถึงแม้สกรีนจะไม่ใช่กันฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
จูเยอะ
ไอ้นั่นมัน เออแล้ว
อะไรวะ
อืม
ก็มีนัสกีค่ะนัสกีที่มาคนหนึ่ง
แม่งกูไม่เข้าใจอยู่คนเดียวไอ้ห่าเอ้ย
เดี๋ยวไอ้นู่นอะไร
อะไรวะ
ช่างเฮ้อะไปเฮ้อะไปเฮ้อะ
เออไม่เล่นกันเถอะไม่เล่นกันเถอะไม่เล่นกันเถอะ
ไป
อะไร
เล่นเถอะเล่นเถอะเล่นเถอะ
เสียเวลา
ก่อนนะนาเอกิโคไมดะเฮ้ยไอคนนี้
เล่น
อืม
เอาเป็น เอาเป็น
โอ้มาตาม
ฉันกลัวจังเลยพี่ชาย
แล้วก็กลัวแก
เอาอันนี้แล้วกันเนี่ยอันเนี้ย
อัน
ทิ้งระเบิดก้อน
นี้จะมาที่โอเคกดเลย
ไป
โอ้ย
เจ้าทีมเดียวกันหรือสู้
มันกดอันไหนกันวะ
มันไปแล้วโอ้โห
โอ้ยชวนกูมาเล่นแต่มึงไม่บอกกูว่ากดอันไหน
กด
กด
ครับ
ไอ้เหี้ย
ครับ
ซ้ายสุดซ้ายสุด ซ้ายสุดตรงกลาง
และ
เอา
ถูกแล้ว
เพิ่ม
อุ้ย
โอเคสีอะไรเอ่ยพวกเรา
คือมันก็มีหลายสีนะ
กดเตียงคลิกขวากดเตียงคลิกขวานะจี้ เลือกสีตามใจชอบโอเค
หรือไม่ก็พวกเราสีเดียวกัน
1 2
เหลือง
ก็ได้ไอ้นั่นสีน้ำเงินว่ะ
3 4 6 7 8 9 10โอเคเราได้สีนี้
แล้วขอสีเขียวด้วย
อย่า
นัทธิราสีอะไรดีถ้าเราจะได้ฆ่าไก่แดงกันอ่ะ
เอาแล้วมึง
<laughs> ปรึกษาเลย
แดงสีอะไรแดง เฮ้ยคุณโล่สีอะไรคุณโล่สีอะไร
พี่จะอยู่สีกับน้องก็ได้เป็นเพื่อนน้องเอง
โล่ อะไรดี
สีอะไรก็ได้
ว่าแต่ หายไปไหนแล้ววะ
สีแดงมีใครเอายังอ่ะ
ทำไมมันตามเราหายไปไหน
ไอคนนั้นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
น่าจะอยาก
สีแดงไปพี่
ระหว่างเรารอเราไปปีนเล่นปีนได้หน่อยนะ
นั่นดีนะ
เย้สีเดียวกัน
ไอ้สีเขียวมันเยอะจังวะ
เออดีกัน
เมากลางหมด
ดี
ดีแล้วล่ะ
เลยโอ้ยตาย
ยิ่งเยอะยิ่งดี
อุ้ยอุ้ย
ไหน
อุ้ยอุ้ยตกใจ
พี่น้องพี่น้องหัวดำเว้ยพี่น้องหัวดำ
ใช่ใช่ถึงแม้ว่าในเวลาจะเป็น
แต่
คุณ
สีก็ได้ <laughs> ถึงจะยังไงยังไงก็เถอะ
เป็นหัวดำแต่ใส่เสื้อแดง
โอเคค่ะว้ายเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตาแดงนั่นมันสีเขียวนี่เหรอ
ก็โถ
เดี๋ยวนะเราปรับหน้าแป๊บหนึ่ง
ใช่
แกแดงแกแดง
ว่า
ไอ้ตาแดงนี่สีเขียวด้วยมันตามเราว่ะ
เราเห็นแล้ว
โอ้ยน่ากลัว น่ากลัว
เอาละใครอยู่สีแดงกับเราบ้างนะ
เออทำไมมาตรงนี้วะ
สาเหตุที่เราเรียกไอ้คนที่ตายเนี่ยคนนี้คือใครคือว่าคนนี้เขามาจ้าเอกกับพวกเราก่อนที่น้องนัทจี้เขาจะเข้ามาแล้วมาปวดนิดๆหน่อยๆค่ะก็เลยแกเป็นอย่างนี้ค่ะ
โอเคปรับจอดไป
ก็อย่าไปใส่ใจเลย อามิตาพุทธ
ตั้งแต่ อยู่แดง
ไม่ใช่ละ
ตัวดำอย่างเรา
โอ้ พวกนายมีเพื่อนแดงแล้วนู่นไงเพื่อนแดงเพื่อนแดงของนาย
ถมดำด้วย
อืม
เป็นโกงเขาจังเลยพี่ชายอีก10 วิ
10
รู้สึกจะมีแค่เราสามคนนะ
10 โอ้โห
ก็อยู่กันสามคนนี่แหละแล้วมันเล่นยังไงล่ะไม่บอกน้องหน่อยเหรอ
นอนมองหน้า
ให้อังโลแนะนำนะอยู่ทีมเดียวกัน
ก็เป็น
อยู่ที่เดียวกันคงแนะนำกันนะ
ก็แนวแบบสเบอร์
4
แหละแบบใช้เมาส์คลิกอะ ใช้เมาส์คลิกรัวๆนะ
3
เอาเตียงฟาดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
2 1
ยังไม่ถึงเวลาจ้า
0สตาร์ท
โอเค
เริ่มเกมยูฮู
โอ้โห
โอ้โหโอ้ยตรง
โอ้โหทำไมเหรอ
เลยฮะ
โล
โอ้โหแบบแนวแบบบิดเลยฮะ
อย่ายึดสินายแบ่งคน
เอ้ย
หนึ่ง
อย่ายึดดิอย่ายึดดิเฮ้ย
ทำไมเมาส์เรามันช้าวะ
มีคนหนึ่งโอ้กะมีคนหนึ่งตายแล้วตกตกตกใช่ไหมคะ
เอ้ย
ตกโลกว่ะ
ไอ้คนนี้อย่าแยกสิให้พวกเราบ้าง
แกอย่าแย่งดิวะ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยไม่บอกเราหน่อยเหรอ
ก็
เออ
เอาพวกบล็อกอิฐ
แกแกเห็นใจฉันบ้างเดี๋ยวยิ่งเสียวๆอยู่
แลก เอา
แล้วทีนี้เอาอีแดงก่อน พอถ้าได้จำนวนที่พอคนแล้วก็ไปให้ไป คุยกับ NPC ตรงนั้นอ่ะ
ออกสักล้านหนึ่ง
เราเนี่ยสร้างอุปกรณ์ก่อนเลยค่ะ
พอสะสมเยอะ
ไอ้นี่มาอยู่ชั้นเราถึงตอนไหน
พอเก็บได้พอเยอะสมควรแล้วก็ไปหา NPC ตรงนั้นอ่ะ
มันเอากันกี่อันอ่ะ
ไอ้นี่มันจะมาฟิวชั่นเรา
เอากี่อันก็ได้เอาประมาณ 10อันขึ้น
ทั้งโลก
ไปอะ
แต่ขอแนะนำนะน้องแต่ขอแนะนำอย่างนึงนะน้องอย่าได้เผลอตกโลกไปนะ
10 อัน
ตกโลกไปเนี่ยของหายหมด
เพราะงั้นต้อง ทำการ เอาพวกเหล็กนี่ไปแลกกล่องกับ NPC เพื่อ
แต่ที่แน่ๆคือทีมนู้นทีมไหนวะ โอเคสีเหลืองสีเหลืองเขาเต้นต่อทางเร็วมาก
โอ้โหยึดแค่
เฮ้ยกูไม่ได้เริ่ม
น้องจ๋า
เดี๋ยวนาย
อย่าอย่าอย่ามากลูกเดี๋ยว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 ตายหมด
อ้าว เตียงสีแดงถูกทำลายตอนไหนอะ
ฮะ ตัวไหนอะ เฮ้ยไอ้นั่นไอ้นั่น มองเดี๋ยวตกซะเลย
เตียงสีแดงถูกทำลายตอนไหนอะ
แต่สีลุงแล้วมึงจะช่วยอะไรขึ้นมาวะ
มันบอกให้มาใช่ไหม บอกให้มาใช่ไหม
อ้าว เดี๋ยวพวกยูสองคนหลุดใช่ไหม
ใช่ใช่นะแก
แหลกแหลกกว่านี้ก็คอมกูแล้วแหละ
เอิ่มแกะกลับมาคนหนึ่งซีโร่นะนะที่หลุด
อ้าวแล้วเข้าทางไหนวะ
อะไรอะ X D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  X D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  อะไรของเขา
เราด้วย
อุ้ย
เสียตกเสียตกมากเสียตกมากค่ะตอนนี้
What อยากได้บล็อก
รึกกระดึง
อยากได้บล็อกเหรอ
ดึง ดึง
เข้าเกมต่อยังไงอ่ะ
ดึงดึง
เรานาจี้ต้องรอให้มันจบเกมก่อนถึงจะไปได้
อ๋องั้นเราก็ หาอะไรดูพังแล้ว
ล่วง อนาถมากล่วงเฉย เอือกเอือกเอือก
เดินไปเรียบร้อย
เอือก
ให้ตายเถอะครับ
ตายตายตายแบบไม่ได้ให้อภัยมากค่ะ
แบบว่ากูไม่ทำอะไรห่าเลยเลยก็ตายไปแล้ว โอ้ย
อังโล่น้องพยายามช่วยสุดฤทธิ์แล้วแต่น้อง
เซ็งตรงเนี้ย
แกแดงแกแดงตะกี้เราตกแบบไม่น่าให้อภัยมากทำทองร่วงไปด้วย
แลกของไม่เป็น
โอ้ไม่น่าเลย
เอ้ยคราวนี้จะไม่เอา
ทีแดงไม่ใช่ทำเหล็กร่วงไปด้วยเจริญพร
เดี๋ยวเรา
ตกแบบไม่น่าอภัยมากเลย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราต้องไปตรงเอาทองมาแลกเป็นกล่อง Ender ก่อนเพราะมันจะเป็นแบบกล่องสำหรับเก็บของสำหรับทีมเทาแล้วทีมอื่นมาเปิดไม่ได้ประมาณนั้น รู้สึกตอนนี้เหลือสีเขียวสีเหลือง เหี้ยมาก
แม่งคราวนี้จะไม่เอาจริงๆละ
เรายังไม่ได้ไปแลกอะไรเลยเรายังไม่ได้เกาะอะไรเลยเดี๋ยว ตกใจนึกว่าไก่เดี๋ยวนายดูตรงนั้นสิเป็นฉากที่ดูดีมากการประชันกัน
ฮะจริงดิ ไหนไหน ไหนโอ้โห เอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้นั่นกลับมากลับมากลับมา มันมาเพิ่มแล้วว่ะกระ เจ๊เด็กไปเอาเหล็กด่วน นั่นมาแล้ว โอ้ยตายแล้วตายแล้วแพ้แล้วค่ะ
ไม่นะ
แพ้แล้วค่ะ
ทำไมมันจบไวอย่างนี้
โล่อยู่ไหนอะโล่
เฮีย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 
ว้าเอือกตาย
เฮีย you really have a hero
เออตายอีกแล้วค่ะ ตายไวมากเอ้ย นาจีไงน้องขอตัดเข้าโฆษณาแป๊บนึงนะคะ
โอ้ย เดียวกันนะครับเราหรือ
กลับมาอีกรอบนะคะเพราะกับแขกที่ไม่คิดที่จะเจออ่ะ แต่
ไม่รู้
ยัดไม่ได้อ่ะยัด
ถ้า
อืม
สีไม่ได้
ใครเห็นแล้วก็ พี่เคสแล้วก็เคสขวัญค่ะเคสอยากจะกรี๊ดลั่นค่ะ
โอ้ย
เย็นอาจิกเลือกสีเถิด
แต่นั่นสิวสีน้ำเงินแง่พี่จ๋าอยากอยู่ด้วย
อาจิเลือกสีสิ
มันเลือกไม่ได้อ่ะ
กดคลิกขวาที่เตียงแล้วก็เลือกจ้ะ
มันบอกว่าทีมเต็มแล้วอ่ะ
สีเขียวไปก่อนก็ได้ พี่ขวัญพี่ขวัญ
แค่นี้
พี่ขวัญค่ะเงี้ยว
เอาเฮียกูจะกดสีเขียว
มันปลอม
ได้กินแล้ว
เงี้ยวเงี้ยวขวัญ
เอาอังโล
ซึ่งนาที
ทอง ขวานปลอม
ซึ่งนาทีนี้ไม่รู้
ทำไมกูมึนวะ
ซึ่งนาทีนี้เราก็ไม่รู้ว่านี้ <laughs> ไม่รู้ว่า
เริ่มแล้วค่ะการเอาชีวิตรอด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันอยู่คนละทีมกับพวกเธอกันเหรอ โอ้ย
ใช่ น้องกัดอยู่สีเหลืองแกได้อยู่สีแดงเรากับนัทที่อยู่สีเขียว
เราอยู่สีน้ำเงิน
อย่างนั้นน้องกัดอยู่สี เหลืองนะ
ฮะ เออจริงด้วยแฮะลืม
นาตี้อยู่สีอะไรอ่ะ
ก่อน
สีเขียว
เดี๋ยว
พี่ซีโร่อยู่ไหน
เขียว
เขียวโอเค
โอเคเป็นแนะนำนาจี้นะจ๊ะ
เฮ้ย อีเหี้ย
เราเก็บบล็อกให้ดี
แล้วมันดูยังไงว่าแลกของยังไงอ่ะ
เออได้มาแล้วก็ไปหา NPC เดี๋ยวไปเอาของจะด้านข้างๆกันแล้วกัน
ก่อนนะมีใครบ้างเนี่ย โอ
ได้ไม้มาอันนึงคืออะไรวะ
้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาบล็อกบล็อกบล็อกกันตกไว้เลย
อืม
ไอ้ดาบมันแลกกี่อันอ่ะ
เอาล่ะเด็ก
ฉัน กับสกรีนคนคนนี้ฉันไม่รู้ว่าคนนี้คือใครใช่ตัวจริงหรือไม่ฉันไม่แน่ใจ
ๆแต่รู้แค่ว่า
เขามีสกรีนพี่ขวัญได้ไง
แวบแวบ เสียตก
โอเคยังไม่ไปดีกว่า
ฉันจะไปเอาทอง
เก็บของ
ฉันจะไปเอาธนู
ทำไมกูยังไม่เข้าใจวะ
แวบแวบเสียตกเสียตก
นะ
อือหือ
รู้สึกว่าคนที่ชื่อว่าเคสในนั้นนะคะจะเริ่มไปตรงกลางแล้วเอาทองแล้วนะคะตอนนี้
โอ้เร็วมากค่ะ
เร็วซะยิ่งกว่าเสือชีต้าแล้วพวกนู้นมันไม่คิดจะมาช่วยต่อทางหน่อยเหรอ
เราเนี่ยต่อทางเนี่ยว้ายเสียว เราได้แค่นี้ก็เสียวแต่เสียวตายแล้วค่ะ
ไหนดูซิเหล็กเกิดยังอุ๊ยเหล็กเกิดแล้วเก็บแป๊บ ตรงกลางแม่งแมวทองกันไวมาก
โอ้โหสีเหลืองเราเร็วมากค่ะ
อังโง่
เราทำกล่องเก็บของไว้ก่อนดีกว่า กันตาย
อย่าล่วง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  นะโมสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสอิติปิโสภะคะวาหนูพวกกลัวตกง่ายพี่
เออไป
โอ้ยเมาฉันจะออกจอยแล้วฉันเกลียดการ
อังโล
ออกเมาเลย
เรามีอีก14อันอ่ะเราใช้ทำอะไรอ่ะ
ไปแลกของกับ NPC อ่ะ
ดึง
แลกอะไรเดี๋ยวตอนนี้
ดึง
ดูว่านะมันใช่หิน
คลิกขวา
ดึงดึง
น่ะ
อ้าวเฮ้ยพี่แดงอีกแล้ว
คลิกขวาน่ะ
เดี๋ยวนะ
แล้วเราจะแลกอะไรอ่ะอัง
ที่
พี่อะไรแกะ
ไอทีมเรานี่มันทำอะไรเนี่ย
อ่าอะไรก็ได้อ่ะ
โอ๊ย ตะกี้คอฉัน
โอเค
โอ้โอ้
โอ้ยถ้าใครมาอยู่แค่ข้างๆฉันเนี่ยไม่รู้นะคะว่าเสียงเข้าหูฟังเปล่า
อือหื อย่า
อุ้ย
เสียงคอของดิฉัน
อุ้ย
มัน
เฮ้ย
ก็
อ้าว
ล่วงใช่ไหมบอก
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไปไกลๆไปไกลๆไป
ตัวอยาก
อืม
ชิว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 
โอ้โห โอ้โห
ชิวชิว
มีการตี <laughs> มีการตีข้างในเหมืองค่ะโอ้โห เอาตายแล้ว
เฮ้ยใครมาตีกูอะตกใจหมด
อ้าวตัวหลุดแล้วเนี่ย
อ้าวพี่ซีโร่โดนอีกแล้ว
คุณออกจากเกม
พี่ซีโร่โดนอีกแล้วโอ้
หลุดจากเกม อ่า
ตอนนี้สีเขียวเหลือแค่ใคร
เอ้าเหลือกูคนเดียวเหรอ ไอ้เหี้ย
ตายอนาถศพครับ
โชคดี โชคดีที่
ทำไมคุณซีโร่ทำกับเราแบบนี้อะ
อ้าว
ง่าย
เตียงกู
เอ้า
จบสิ้นแล้ว ฮ่าฮ่า
เราสีเหลืองยังไม่จบค่ะ
แล้ว
<laughs> สีเหลืองชนะสัวงานนี้
กูตายก็ได้แบบนี้ไอ้ห่าเอ้ย
แม่งเอ้ยถ้าไม่เนี่ยไม่อำนวยนี่นะ
เออ
อ่า
ได้สีครบทุกสีเลยนี่นาวันนี้
เน็ตอย่างเหี้ยพี่
โอ๊ยมีคนมาได้ตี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  โอ๊ยมั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้วจ้าค่ะใครหายแล้วโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอ้าวตายแล้วตายหมดแล้วแต่น่ะศพแล้วครับ
แกะ แกะแกะ
ว่า
เน็ตไม่ไหวเน็ต
ไอ้ ไอ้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 เหี้ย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 ไอ้
ตั้งอะ
what the fuck what the fuck นี่แหละ what the fuck man what the fuck what the fuck what the fuck
ไว้รอเล่นร้านเกมดีกว่าเรา
แกแดง ทีมเราเตียงแตกแล้วใช่ไหม แตกจริงๆด้วย หายไปแล้ว
แต่ของจริงเนี่ยแหละ
อ้าวเมื่อกี้
หายไปแล้ว หายไปแล้วเตียงเรา
ไม่ไหวอ่ะ
หายไปแล้ว
เข้าเซิร์ฟเดิมอ่ะ
เตียงเราพังกันแล้วครับเหลือสีน้ำเงิน สีแดง
ของเรามัน สีแดงเหลือตูคนเดียวได้แหละ
มาเอาไปทำกับฉันแก เราอยากได้เวลสูง
ตกโลกโว้ย
โอ้โหเฮ้ย มีคนร่วมไปสองทีมเราใช่ไหม
ตกโลกโว้ย ฉันตกโลกฉันทำไงดีรู้ตายไว้กรีดไข่เนี่ย
เดี๋ยวแก เดี๋ยวแก
เมื่อกี้นั่นกับคุณ
เดี๋ยวแก เดี๋ยวแกเดี๋ยวแกเดี๋ยวแก ชิ
ฉันตกโลกไปแล้วเธอไข่เนี่ยเมื่อกี้หน้าตาคุณ
เรายังไม่ตกโลกและเหลือเราคนเดียวค่ะ
ชี วิ คงไม้ตูดบดเดคงไม้ตูด นะ เมื่อกี้คงไม้ตูด
อืม
ขอสัมภาษณ์
เหมือนมีคนจ้องอยู่อะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าเน็ตหลุดเป็นไงบ้าง
อ๋อฉันนี่โชคดีเหลือเกิน
ว้ายลูกแทง ลาก่อนทุกคนบ๊ายบาย จบไปอีกเกม
หน้าที่หายสาบสูญไปไหนอ่ะ
สรุปคือเราไปอยู่ที่ไหนตลอดตลอดค่ะ เอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่เห็น
ว เอว
ไม่เห็นนาทีเข้ามาเลย
เงี้ยวเงี้ยวอ้าว มาแล้วโอ้
คนนั้นหน้าตา คนนั้นหน้าตาสกรีนคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่พระรามเก้าที่ไหน
ฮะ ใคร
ผมฟ้าน่ะเหรอ
เอ๊ะคุณมากไม่คุณก็ไม่ธรรมดาแล้วค่ะพี่ขวัญ พี่ขวัญที่พี่โหดมาก
ก็พี่เขามีประสบการณ์แล้วนี่นะ
คนนั้นหน้าตาสกรีนคุ้นๆนะคะเหมือน
แกแดง
เคยเห็นที่ไหน
ครั้งต่อไปเราไปอยู่สีเด็กสีกับพี่ขวัญดีไหมรู้สึกว่าดวงเราจะอยู่กับพี่ขวัญดีสุด
ไม่รู้อะว่าแต่นัจจี้หายสาบสูญไปไหนแล้วเนี่ย
เออจริงด้วยเอ้ยอยู่ไหน อยู่ไหนนะจี้นะจี้ขอตัดเข้าวงโฆษณาแป๊บนึงนะ